สำหรับคนที่ มีรอยแผลเป็นจากสิว ใช้ตัวเนี้ยพอกหน้า หลังล้างหน้าเสร็จให้ทาตัวเนี้ยทั่วใบหน้า สรรพคุณช่วยลดเลือนรอยแผลเป็นรอยสิว ใช้พอกหน้าหลังจากทำทรีทเมนต์หรือทำเลเซอร์ ใช้ทาหลังจากไปตากแดดหรือออกแดดนานๆ ทาก่อนนอน ทาตอนเช้า ใช้ทาใต้ตาลดรอยคล้ำใต้ตาได้ดี ใช้บำรุงมือเล็บ สามารถใช้ทาข้อเท้า หัวเข่า ส้นเท้า ข้อศอก ช่วยให้ผิวชุ่มชื่น ลด ลดรอยแผลเป็นรอยดำจากสิวได้ค่อนข้างดี ตัวนี้ก็เป็นส่วนผสมของว่านหางจระเข้ สารสกัดจากเมือกหอยทาก ใช้แล้วก็ช่วยให้ผิวฉ่ำน้ำลบรอยดำ ออกแดดหลังออกแดดใช้ทาลดอาการแสบร้อน ใช้ทาหน้าทาตัว สามารถใช้ทาเส้นผมได้ มีเมือกหอยทากผสม ซึ่งเอ๋ใช้ตัวนี้มาหลายปีแล้วก็คือใช้ดีมาก แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะชอบใช้ทาใต้ตา เอาใส่ตู้เย็นแช่เย็นช่วยได้มาก อันนี้แนะนำค่ะ